เสียงอะไรวะเกาะล้างอย่างนี้ยังมีเสียงอะไรอีกอะ
มันไม่ล้างมันมีคน
มีคนได้ยังไงวะ
ได้ยินเสียงเนี่ยมีเสียงผู้หญิงกับเสียงผู้ชายคุยกันอยู่
หิวไหมลูก
งั้นมึงตามหาต้นตอของเสียงดิ
ยังไม่หิวจ้า
เฮ้ย
แม่ละจ้าแม่
นั่นไง
แย่แล้วนะจ๊ะ
โอ้ย
เป็นไง
เฮ้ยนี่มันผู้หญิงนี่วะ
มันผ่านมา
โอ้โหรูปร่างสวยซะด้วยเว้ยเฮ้ย
7 วัน 7 คืนแล้วนะจ๊ะแม่
เพื่อน
เดี๋ยวหนูเนี่ย
ว่าไง
กูมีความคิดใหม่แล้ว
จะไปหาผลไม้ให้แม่นะจ๊ะ
ความคิดอะไรของมึงวะ
ไม่ต้องเอาน้ำไปให้นายโจรหรอก เอาผู้หญิงคนเนี้ยไปให้นายโจรเราได้ทองเยอะเลยนะ
เฮ้ยแต่นายโจรสั่งว่ามาเอาน้ำนะ
มึงอยากรวยไหมนะ
อยากด้วย
เออมึงอยากรวยต้องทำแบบนี้แหละมึงเชื่อ
เอางั้นไง
เอางั้นเลยเพื่อน
งั้นเดี๋ยว
จัดการ
จะมีคนผ่านมาแถวนี้บ้างหรือเปล่าแม่ก็ยังไม่รู้เลยลูก อดทนอย่างนี้นะลูกนะ
จ้ะแม่
อยู่ใช่ไหมลูก
เจ๋งด้วยเว้ย
ไปจ้ะแม่
เออขอโทษจ้า
โอ้ยแล้ว นี่ท่านทั้งสองคนเป็นใครกันเหรอจ๊ะ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวฉันสองคนเนี่ยเป็นโจร
ฮะ เป็นโจรนี่
อย่าเข้ามา
เฮ้ย
อย่ามายุ่งกับแม่หนูนะ
ไอเด็กคนนี้หน้าตามันแปลกๆเว้ยเฮ้ย
เอาใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อย่าเข้ามา
ฉันเป็นโจรแต่ไม่ใช่คนเลว
เป็นโจรอ่ะ แม่จ๋าแม่ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ
เดี๋ยวใจเย็นๆก่อนตอนนี้ฉันก็ลำบากมาเหมือนกัน
ใช่
ลูก
พอดีว่าที่เรือกำปั่นใหญ่ของฉันเนี่ยขาดน้ำจืดก็เลยต้องมาลงหาน้ำที่เกาะแห่งนี้
ใช่
พอดีว่ามาเจอทั้งสองคนเลยแล้วไปยังไงมายังไงถึงมาอยู่ที่นี่จ๊ะเนี่ย
คือว่าเรือของฉันทั้งสองคนได้แตกกลางทางจ้า
แต่กลางทางน่าสง